สวัสดีครับผมไม่ได้ลงคลิปมานานแล้วนะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะมาซ้อมยิงปืนนะครับ เป็นปืนอ่า Browning High Power นะครับ ผมจะมายิง ร้อยแต้มนะครับไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับ การปั้นเอกนะฮะก็เดี๋ยวจะเอาปืนคู่ใจตัวนี้นะครับ เป็นปืนที่ค่อนข้างจะเป็นปืนสะสมนะฮะเก็บไว้สักพักใหญ่ๆได้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะยิงปั้นเอกได้ร้อยแต้มไหมเดี๋ยวมาดูกันครับ ดูผลงานเซตแรกกันนะครับ อือหือ ดูก็รู้นะครับ ตอนนี้นะครับได้ อ่า โอ้โหเฮ้ย ได้เก้าสิบเก้าสิบแปดนะครับ หลุดไปหนึ่งหนึ่งนะครับ ลบสอง เสียดายนะครับ สองแต้ม เศร้าครับบอกเลยเศร้า เซตแรกยังไม่ผ่านนะครับ ขาดสองแต้มนะครับ เดี๋ยวขอใหม่ เดี๋ยวขอใหม่ โอเค เซตสองนะครับ ร้อยแต้มเมื่อกี้ไม่ได้นะฮะ ขาดไปสองแต้ม มันเริ่มกันใหม่นะครับ เซตนี้ยิงเร็วขึ้นนะครับ เดี๋ยวมาดูผลงานกันนะครับ ผมรู้สึกว่ามันขึ้นสูงหมดนะ แต่เดี๋ยวไปดูกันไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นผลงานของเซตสองนะครับ ผมยิงได้ เก้าสิบเจ็ด คะแนนนะครับ มีหลุด แปด ไปหนึ่งนะครับ แล้วก็หลุด เก้าหนึ่ง นะครับ มีใกล้ๆเส้นอีกตัวหนึ่งนะครับ แต่ว่านับแล้วก็ได้ เก้าสิบเจ็ด
มาต่อเซตสามกันแบบไม่หยุดยั้งนะครับ ผมก็สิบนัดนะครับ เดี๋ยวเล่นอีกรอบหนึ่งนะฮะ พอว่าจะพอแล้วเซตสาม เซตสามของปืนของผมนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ นี่ยังไม่ได้โชว์เลยนะวันนี้ Browning High Power นะครับ ผมปืนชาละวันกัวนะครับ เป็นปืนไกลทองนะครับ นี่ <laughs> มุกนี้เล่นกี่รอบก็หาตัวเอง ตอนนี้นะครับ ยิงมาแล้วเก้านัดนะครับ แล้วปรากฏว่ามีคนขอเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเป้านะครับ ก็เลยเดินเข้ามาดูก่อนนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้คือ อยู่ที่เต็มนะครับ ลูกลูกสุดท้ายลูกเดียวนะครับ ถ้าเกิดไม่หลุดก็คือได้ร้อยนะครับ แต่ว่ายังเชื่อถืออะไรไม่ได้นะครับ ต้องรอดูลูกสุดท้ายก่อนนะครับ โอ้ตอนนี้ตื่นเต้นครับ จะทำ challenge ตัวเองวันนี้ก็เลยต้องซีเรียสที่หนึ่งกับการยิงปั้นเอ็กนะครับ เพราะว่า ถ้าจบได้ก็ดีจะไม่ต้องเสียลูกทั้งหมดนะครับ ยิงไปแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าโดนหรือเปล่านะครับ ลูกสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวไปรอดูแต้มกันนะครับผม เราจะมาลุ้นไปด้วยกันนะครับ ผมก็ยังไม่มองเป้าเหมือนกันนะครับ หนึ่งสองสามอึ๊บ เฮ้ยหลุดไหมหลุดไหมไม่หลุด เรามานับไปพร้อมกันเลยนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอืมเป๊ะเป๊ะเป๊ะนะครับ นี่สวยงามตามท้องเรื่องนะครับผม เอาเซตเลยครับเซต วันนี้เท่าไหร่นะ วันนี้ สิบเก้า นี่ครับผมร้อยแต้มได้มาแล้ว <laughs>